คลิปวิดีโอนี้สนับสนุนโดยร้านโอเกอร์บาร์สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านกด game pass rate สุดคุ้ม ขายดีไก่ตันไปถึงไก่สุดโหด ไม่ว่าจะเป็น map Blue Lock Fisch Blox Fruits หรือ Anime Adventure หรือ map อื่นๆอีกมากมายการันตีความปลอดภัย ไอ ดี สุดคุ้ม สั่งซื้อได้เองทางเว็บไซต์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสำหรับใครที่สนใจลิงก์ใต้คลิปนะจ๊ะ โอเคครับ ก็สวัสดีเหล่า Eagle It กันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับเกมที่ผมรักนะครับ ทุกคน Blue Lock Rivals กันอีกครั้งนะครับ ก็วันนี้นะครับ Blue Lock Rivals ได้ทำการอัปเดตครั้งใหญ่เข้ามานะครับผมเป็นอัปเดต Reo X นางินะครับผมเป็นอัปเดตที่ผมว่าใครหลาย ๆ คนเนี่ยเฝ้าตารอแน่นอนนะครับ เพราะเป็นคู่จิ้นที่แบบโคตรเท่มาดูเรื่องของสไตล์กันเลยมาสไตล์นะครับ Reo เข้ามาเป็นสีทองนะทุกคนนี่เลย แล้วก็นางิยังเป็นสีทองอยู่นะครับส่วนโฟที่เข้ามาใหม่ก็มี สอง อันเหมือนกันนะครับเป็นโฟของ Reo และนางิโฟของ Reo เนี่ยลด ยี่สิบห้า cooldown นะครับของ skill นะ แล้วก็ตอนที่เราใช้ skill เนี่ยจะทำการ increase movement speed ของเรานะครับ ก็คือเพิ่ม movement speed ของเรานะครับ ให้เราวิ่งไวขึ้นนะครับ ส่วน trap อันนี้ผมแถมให้นะ ก็จะเป็น speed boost แล้วก็ shot power นะครับ แล้วก็ skill เนี่ย คือถ้าใช้โฟเนี้ยต้องเล่นนางิเท่านั้นเลยบังคับเลยนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นการลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ trap และ dash cooldown นะครับผมก็คือแบบเราใช้ skill ปุ๊บเรากดโฟแล้วเราค่อยใช้ใหม่อะไรประมาณนี้นะครับทุกคนก็ส่วน skill ของ Reo จะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยครับไปโอเคครับทุกคนในส่วนของ skill ของ Reo นะครับถ้าใครดูการ์ตูนมาเนี่ยจะรู้ดีเลยนะครับว่า Reo เนี่ยสามารถ Copy ได้นะครับ skill ของเขาก็เลยชื่อว่า Copy นะครับข้อดีเลยนะครับเราจะสามารถเห็นสไตล์การเล่นของผู้เล่นฝั่งตรงข้ามได้นะครับหรือจะเป็นของเพื่อนเราก็ได้ คือโคตรดีทุกคนเราก็สามารถแบบเนี่ยสมมติไนท์เนี่ยครับเล่นนางิใช่ไหมทุกคนใช้สไตล์ของนางิเราก็จะเห็นนางิอยู่บนหัวเลยทุกคนแต่ถ้าเรามองตัวอื่น มันก็จะเห็นเป็นชื่อตัวนั้นนะครับความสามารถของ skill แรกนะครับอย่างที่ทุกคนรู้กันเลย Copy ตรงตัวครับมันคือการ Copy ครับทุกคนนี่เรากดไปปุ๊บนะอันนี้ผมได้ท่า dash มาครับทุกคนเห็นปะปุ๊บเป็นท่า dash ของนางิทุกคนมันจะสุ่มนะครับเพราะว่าตัวเนี่ยจะมีสอง skill ใช่ไหมทุกคนมันจะสุ่มว่าเราจะได้ skill ไหนของตัวนั้นนะครับอย่างเช่นเราก๊อปนางิใช่ไหมทุกคนมันจะมีท่า trap กับท่า dash เราก็จะสุ่มว่าเราจะได้ท่าไหนนะครับประมาณนี้ทุกคนเป็นอย่างนี้ทุกตัวน่าจะทุกตัวนะครับผมก็ยังไม่ได้ลองอะไรมา test อะไรเยอะนะครับเพราะว่าอันนี้เกมอัปเดตปุ๊บผมรีวิวปั๊บเลยนะครับทุกคนส่วน skill ที่สอง skill นี้มีประโยชน์มาก skill หนึ่งเลยครับมีสอง skill ก็ด้วยกันก็คือ offensive กับ defensive offensive เนี่ยจะบวกเกี่ยวกับการเพิ่มแรงยิงกับแรงจ่ายนะครับทุกคนส่วน defensive เนี่ยจะเพิ่มเรื่องของการสไลด์ที่เร็วนะครับนี่ครับอันนี้คือ tackle speed นี่เห็นปะนี่อันนี้คือผมอยู่ในโหมด defensive mode นี่เห็นปะอ่านี่เดี๋ยวเราให้ให้ให้นายถือถือบอลไว้อะปุ๊บนี่ผมวิ่งเข้ามาปุ๊บเราสไลด์ไวมากอะไรอย่างนี้ทุกคนประมาณนี้นะครับผมก็ไม่รู้ส่วนต่างอะไรขนาดนั้นนะเพราะว่าผมก็ไม่ได้เล่นเกมนี้บ่อยนะครับส่วนนี่นะครับเพิ่ม increase ของ shot power นะครับแล้วก็พลังการจ่ายด้วยเนาะนี่ก็ยิงประมาณนี้เลยอุ้ยเหลืองเลย แต่ผมคิดว่ามันยิงแบบยิงยิงแรงอยู่นะทุกคนเห็นปะนี่ไงยิงแรงอยู่นะทุกคนอะแต่ว่าผมบอกเลยว่าตัวเนี้ยมันแน่นอนทุกคนคือแบบว่าคิดดูดิทุกคนเราก๊อปปี้คนอื่นอะแค่นี้ก็แบบฟินอู้แล้วอะทุกคนโอเคครับทุกคน ulti หรือ Awaken ของ Reo เนี่ยโคตรดีผมพูดแค่นี้ทุกคนอะเราเปิดก่อนเลยนี่เปิดไฟด้วยนี่โคตรหล่อทุกคนดูโคตรเท่ โคตรจ้าบดูดิหล่อปะ skill นะครับเหมือนเดิมสอง skill แต่ skill ทีเด็ดคือ skill ตัว B ครับดูนะครับผมทำการก๊อปปุ๊บแล้วดูนี่ครับทุกคนนะแล้วเราทำงี้ครับ ทุกคนนี่คือเลโอครับมันสามารถก๊อปได้น่าจะทุกตัวนะครับผมไม่แน่ใจว่ามันก๊อปใครได้หรือเปล่าไม่ได้หรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะแต่ผมคิดว่าก๊อปได้ทุกคนแหละ นี่เห็นไหมคนคือเราก๊อป ulti เลยอะทุกคนเข้าใจปะคือเราได้ ulti ปุ๊บเราเลือกใช้ตามสถานการณ์ได้เลยผมคิดว่ามันเปลี่ยนเกมได้เลยสมมุติว่าเกมเราตามเราต้องการประตูเราก็ใช้ก๊อปของคนที่มี skill ยิงประตูหรือถ้าเกมเรากำลังแบบนำอยู่แล้วเรากำลังจะโดนอะก็ก๊อปไอคุก็ได้ทุกคนเข้าใจปะคือมันค่อนข้างแบบซอสมากเลยอะโอเคก็ประมาณนี้นะครับ skill คร่าวๆส่วน gameplay จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยครับไป let's go ไปโอเคครับทุกคนก็อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมาดูความโกงของเลโอกันนะครับดูดีอยู่ข้างนอกยังเห็นเลยว่าคนอื่นเขาเล่นอะไรกันนะดูดีดูดีสองเลยอุ้ยมีเลโอด้วยเลโอเนี่ยแบบว่าผมคิดว่าแบบเปลี่ยนเปลี่ยน meta ได้อะทุกคนผมว่านะมันก๊อปได้อะมันก๊อปใครก็ได้อะโอเคมาครับทุกคนให้เพื่อนกันเลยนี่แล้วเราก๊อปใครดีชิโดเลยนี่ทุกคนผมก๊อปชิโดมาแล้วไอ้จ่ามาเพื่อนจะโดนแย่งโอ้โหโดนแย่งเลยไม่เป็นไรแล้วครับลูกนี้ไม่ได้โชว์เลยมาครับทุกคนอุ้ยอุ้ยเขาไม่อยู่พอเป็นเกมรับนี่เราเปลี่ยนเราเปลี่ยนโหมดทุกคนแล้วเราเสียบนี่แล้วทุกคนดูนี่
หรือไม่
ไปเลยโอ้ยโดนเซฟเนี่ยผมสาก๊อปชิโดมามันไม่ได้ท่ายิงนะครับโอ้ยเหลืองเลยลูกนี้เบ้ มาทุกคนพอเราได้เกมบุกใช่ไหมทุกคนเราเปลี่ยนเป็น offensive นี่เราจะได้จ่ายแรงทุกคนนี่โอ้ยจ่ายโกงกับซาเอกปะเนี่ยมาเพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อนเอาบอลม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 ากอปชิโดมาแล้วนะครับมองโอ้ยเหลืองขโมยขโมยไม่ได้อุ้ยสวยเพื่อนจัดไปโว้
โอ้ย
ย
โอ้ย คืออะไรครับ
นี่ครับทุกคนพอเราจะแย่งเราเปลี่ยนเป็นสไลด์นี่ทุกคนสไลด์โคตรไกลก๊อปเพื่อนก่อนนะครับโอ้โหแล้วก๊อปได้แดดชุบ นี่ทุกคนโอ้โหใจแรงมาหน่อยสักทีแล้วเราเปิดโฟครับรถคู่ดาวอุ้ยแล้วไหนเปิดโฟครับโฟใหม่โฟนั่งงี้อุ้ยจะอุ้ยทำไรอ่ะเฮ้ยเหลืองเหรอ
โอ้ยเหลือ
มามาไหนมาไหนไหนมาไหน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 
ไปไปขึ้นหน้าไป
มาทุกคนเราเปลี่ยนเป็น offensive mode ปุ๊บเราขโมยพลัง <laughs> แล้วก็ใช้เลยนี่คือการขโมยโอ้โหโคตรโกงทุกคนผมบอกเลยเว้ยคือเราเลือกได้ตามสถานการณ์เลยอ่ะแบบว่าเราจะเอาพลังอะไรนะครับอยากยิงก็ก๊อปตัวยิงนะครับอยากกันก็ก๊อปตัวกันโคตรโหดนี่เราปรับเป็น defensive แล้วเราเสียบขาหักเลยอุ้ยกูโคตรเหนียวเฮ้ยใจเขาตีเลยเหรออุ้ยสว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 ยไปเลยผมเห็นเพื่อนนะครับเราให้เพื่อนมั่งดูเดียวโรนลโดไปแล้วนี่เพื่อนลูเดียวมาลูกนี้ยังไงโรนลโดอายไหมลูกนี้นี่โยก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 เอ้าเป็นไงทุกคนอันนี้เป็นลูกแบบลูกจ่ายของผมนะครับก็เลยมีประตูนี้นะก๊อปเปิดโหมดยิงและ ใส่เบ้ง โอ้ยเซฟก็กำมารู้นะครับเดี๋ยวไหนเอ้ยโอ้ยสวยกูกูเหนียวจัดเลยอ่ะเหนียวไหนไหนบอลมาก่อนไหนเราวิ่งไปเพื่อนเราวิ่งไปเราวิ่งไป perfect pass copy เลยขโมยโอเคทุกคนก็แมตช์แรกจบไปแล้วนะครับเราชนะนี่ดูดิก็คอเป็นดูโอดะก็เราชนะไปนะครับผมดูโอนางงีเลโอนะโคตรโหดโอเคครับทุกคนเกมที่สองผมเล่นเป็นกองกลางมั่งนะทุกคนเพราะว่าแบบกองหน้ามันก็ก็เก่งนะครับทุกคนผมว่ามันเก่งมากเลยแหละมันเล่นได้ทุกตำแหน่งแหละทุกคนผมว่านะมาทุกคนผมมาแล้ว เราเก็บอุ้ยแย่แล้วไม่ อุ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
อุ้ย
อะไรอ่ะ
โอ้มันเป็น combo นี่ไง
เฮ้ย
ซาเอกับชิโดทุกคนเออผมว่าทำคลิปไวไปหน่อยเว้ยทุกคนตอนที่ผมทำคลิปใช่ปะมันยังไม่มีอันนี้เข้ามานะครับแต่ตอนนี้ถ้าซาเอเล่นกับชิโดอ่ะทุกคนมันจะมี cutscene ขึ้นเว้ยโคตรเท่เปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเป็นโหมดกันเปลี่ยนเป็นโหมดกันก่อน เสียบเลยนี่โหมดกันอืมผมมาแล้วครับทุกคนและลูกนี้โรนโดไอ ตุ้ม นี่ครับทุกคนเราไม่ต้องพึ่งใครนะครับเพราะเราทำได้แล้วผมได้ ulti บอกเลยว่าบรรลัยวงการผมบอกแค่นั้นแหละคนดูโคตรโกงผมเลือกได้เลยอยากจะใช้ ulti ตัวไหนนะ อืมสวยงามสวยงามจริงๆ magic turn และ ulti ว้ายเอาใครดีครับทุกคนก๊อปใครดีผมขอดูชื่อกันนะจิ้มเลือกเลยมันก็ต้องก๊อปเพื่อนรักตัวเองอยู่แล้วครับระยะนี้อ้าว no
Oh no, fuck it!
ไอ้ ไม่ใช่อันนี้เอ้ยสวยสวยเฮ้ยขอโอ้ไม่ เหลืองเลยมัวแต่จะเลือกมุมยิงกูไม่ดูเลยใครเข้ามาใกล้ๆอ่ะชิบหายแล้วทุกคนเอ้ยสวยสวยฟุ๊บฟุ๊บ สวยครับเฮียสวยครับเฮียกูยิงเลยแหละไม่สนใจละ
อุ้ยช็อตนี้เขาเรียกว่าระยะทำการนะครับ
อืมนี่ก็เพื่อนรักตัวเองอืมก๊อปยันเสียงเลยเหรอ ระโบโอ้ย
โอ้
save เลย อืมได้มึงจะวิ่งแข่งกูใช่ไหมมึงมา <laughs> วิ่งตามเลยมึงวิ่งแข่งกูใช่ไหมโอ้ สวย
โหเข้ามือพอดีนะครับอย่างนี้
โอ้ยโอ้ย ไปเลยผิวผิวผิวต้มผิว
ตามวิ่งไปเลย
วิ่งวิ่งไปเลยใช่ไหมเพื่อนได้ชอบเลยคำพูดนี้โคตรชอบเฮ้ยมันบังอยู่มันบังอยู่นี่นี่เราวิ่งวิ่งตากลางรอก่อนรอก่อนอย่าเพิ่งจ่ายนะจ่ายมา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 โอ้ย
โอ้ย เหลือง
<laughs> ไม่ใช่อันดีนะ
ไหนแกว่าแกได้กินกันทำประตูไงโฟก
ขาหักเลย
อ้าวเฮียเฮียแกบอกจ่ายกูกดจ่ายให้เลย
เอางี้ลูกนี้เดี๋ยวเราเซฟให้เองเพื่อน
มาเพื่อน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 สวยเพื่อน
เฮ้ยจิกิลีเข้าหลังเฮ้ยวิ่งแนบเลย
ยิงเลยเหนื่อย เฮ้ยทำไมชิโร่มันลงตัวมันลงไวป่ะทุกคนผมคิดไปเองหรือมันเป็นเพราะว่าเราเป็นเลโอวะเราแบบเราไม่สามารถก๊อปได้ความสามารถสูงอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยสวยเพื่อนเติมเกมแบบนี้ก๊อปปี้ก่อนอืมโอ้ย มาทุกคนพอเข้าเกมกันปุ๊บเราเปลี่ยนเป็น defensive mode ทุกคนแล้วเราวิ่งตามเลยยา โย้ยเสียเบ้าเสียเบ้าเสียเบ้าอะไรล่ะเขาทำกันเละเลยอ่ะเขาทำกันแบบจอผมมืดไปหมดอ่ะโดนไหมลูกนี้ คือแบงได้
ไม่มีทาง
อุ้ยลูกนี้องศามาแน่
บุมบัมซัมเบ้โอ้เหลือง
บุมมัมจัมเบ้ บุมมัมจัมเบ้ขโมยเลยกูนี่แหละไอ้คูตัวจริงมึงมันตัวปลอม
สวย
กูเนี่ยตัวจริง
หลังมึงเต็มมาเพื่อน
รู้ไหมทำไมทำไมหลังเต็มเพราะพี่หลบแล้วพี่จ่ายงงหมด
แล้วพี่ก็ ปืน
แล้วพี่เนยโดนไอ้คูเลย
เฮ้ยโดน
เบื่อสวยเพื่อนแย่งมันก็ทั้งทีมตัวเองแบบนี้แหละสมเป็นเพื่อนแล้วมึงจ่ายให้เขาทำไมแล้วเฮ้ยไอ้เหี้ยบล็อกผมบล็อกผมบล็อกผมก๊อปไอคูอ่ะไม่ใช่กูไม่ได้จะก๊อปไซเอกกูไม่ก๊อปไซเอกเฉยเลยสวยดิสวยดูไอ้ไหนไหนไหนมามาบางๆมาจ่ายบางๆเขาเรียกจ่ายบางๆ
เอ้ยเอ้ย ใกล้ใกล้ใกล้ ใกล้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 
มามามากูเห็นแล้วช่องตรงนั้นนะเอาไปเลยแล้วเราไปครับทุกคนแล้วเราไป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 ไปครับทุกคนลูกนี้ลูกเดียวโรนัลโดโกเราจะทำยังไงคอมโบอีกแล้วเจ้าโอ้ย
โอ
แต่ผมเซฟ้ไม่ได้นะทุกคน
ย
แต่เราแพ้แล้วครับทุกคน
คอมโบ ใจ
ก็โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วก็ใครที่กำลังหาร้านเติม Robux ราคาถูกอย่าลืมโอเกอร์บัคนะครับทุกคนร้านดี ลิงก์ใต้คลิปจุ๊บๆมั่ว